เสียบไปครับพี่น้อง เสียบกับบานนะครับผม อาจจะอยู่นะ ครับปลาโด คุณนะไล่มันนะ เพิ่งครับพี่น้อง ย่อมเปียกนะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาตีปลาหาเลาะยิงปลาพุ่นครับปลาใน เยื่อไก่พุ่น โอ้ยพี่น้องไอ้แดดข้างแดดแดดเถอะ เนี่ยปลาในครับพี่น้อง มันหลายโพดนะปลาในนะ ถ้าว่าสิยิงครับมันสิยิงเอาอยู่ขันมันตกว่าได้ นั่นครับปลาในไหม ยอดแผงหลัง โคตรเลีย พูดนะ โอ้ย กล้องพ่อกล้องหนีบเลยครับผม เก็บไร เมื่อนี้ ไม่มีคนครับพี่น้องเมื่อนี้เงียบสงบดีเมื่อนี้ป่าเลยขึ้นลายเลยบุ ทั้งตีทั้งยิ่งครับพ่อขั้นพ่อจังกันยิ่งเอาป้าครับพี่น้องคุณคุณ เห็นป่ะเห็นป่ะแพงหลังคุณนะคุณนะยื้อไก่คุณนะ เห็นป่ะแพงหลังกันนะ คุณนะ คือป้าบัวผมซื้อนะซื้อนี่ผมนะ คุณนะ มันเป็นตัวเลยนะ ไปครับพี่น้องไปหาตีบ้าง มันสิมาครับเมื่อนี้ ทั้งยิงทั้งตีครับเมื่อนี้ เมื่อนี้คนเกาหลีไม่มาตกป่านะ เหมาะโอ้ปะปะปะแวดไง คนเกาหลีมาพอดีครับพี่น้อง มันนำเบ็ดผมมาบอกยังไง จัดการซะตัวจะใหญ่ปะนี่ ใหญ่พูด ไปแล้วโอ้ย คนเกาหลียามาพอดีครับพี่น้องเอ้ย ไปครับรอบบังเอา พูดนะ โดนต้นนามัน ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ ปลาคอลูกคอก โอ้ถือเสยนะ ไม่เป็นไร ถ่ายคลิปจนสิหมดคลิปแล้วพี่น้องเฮ้ย จนได้สิหมดแล้ว ทิ้งปลาก็ได้เป็นเชี่ยงกล่องจุดไหนครับผม มันจังไงบุ สุเทียพอเป็นสีนะสุเทียมันยิ่งปลาไหม ก็บ่เคียง แต่มันนี่ส่งเคียงกล่องครับผม โอ้ย คือแนวอะไรครับผมมันอยู่เอิก ปลาคอ พ่อพ่อ พ่อคอสองไหม พ่อลูกคอกมันนะผม แดงจึ้งเครื่องเลย ซื้อหนาวนี่ตอนที่ผมยิงอะละกลับมาว่าอีก รอบนึงมันอยู่ปลาเปื่อครับพี่น้อง ตัวบอกไงเลย ตัวสงสัยเป็นตัวแม่ตัวไงตัวผู้ท่อแขนนี่แหละ อยากยังแน่เว้ย นี่มันอยู่นี่ วนเวียนแถวๆนี้แหละ นี่ปลาปืนนี่ ที่แรกยิงนี่สามสี่เดียวก็ถือ มันวนออกวนเขานี่ ลูกนี่ลูกมันนะ ไปผม เราสะพานอากาศจิต นั่นครับกลับหัวขึ้นเลย เสียบไปครับพี่น้อง เสียบกับบานนะครับผม อาจจะอยู่นะ โอ้ยหลุดซ้ำ โอ้ยหลุดซ้ำหลุดอีหลี โอ้ย โดดดงเลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ หลุดซ้ำตึกตัวนั้น โอ้ยเนาะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับปะคอ ของคุณนะคุณนะ แค่กันย่องย่อมเปียกครับพี่น้อง ย่อมเปียกครับผมย่อมเปียก ดึงนี่ขาดเลย คุณนะ แค่กันรุดนะครับพี่น้อง คุณ มันจะรุดนะ ย่อมเปียกครับผมย่อมเปียก ยิ่งถือตัวนึงเขาป้าครับพี่น้องเลย เขาป้าตัวนึง ย่อมเปียกครับย่อมเปียก ย่อมเปียกครับผม ขอโทษนะ เขาสันหลังเลย จะหลุดเด้อจะหลุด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 ม้วนตัวแล้ว เขานี่นะครับโอ้เขานานต้นไหม จะหลุดเด้อ เรียบร้อยครับผมเนี่ย แต้มสองครับปลาคอ ปลาโดครับปลาโด คุณนะไล่มันนะ มึงครับพี่น้อง ย่อมเปียกนะ มึงครับผมนี่ นี่ครับปลาโด ตัวแรกยิ่งถือกับ ยิ่งถือกันหัวมาอยู่ครับผม นี่ นี่ครับผมปลาโด ไล่มันไทยครับผมมันอาปาก แก้วครับพี่น้อง ไปพี่น้องกลับห้องครับ โอ้ปากกา ปากกาไง ตามคลิปครับพี่น้องปลาคอตัวเดียว ได้ตั้งหากนะ ขั้นได้สองครับหลูตัวหนึง ยิ่งถือถือตัวหนึงมันถือว่าจำครับมันอยู่แล้ว ตัวหนึงเขาสันหลัง อยู่สั่งมั่งครับผม ถือว่าผ่านครับโอเค แต้มเดียวก็เอาครับผมพอได้เป็นปลาคอ ไปครับผมเจอจิบหนาครับผม เมื่อยไหล รอตอนแรง ยังมันไปครับผมครับของครับบัดนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเด้อขอบคุณที่ตามและรับชมของผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ คลิปหน้าจะแพงใดรอเบิงรอส้มรอติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ